สายไหมครับ วันนี้สายไหม
อยากกินอะไรสั่งเลย
สายใหม่ครับสายไหม น้องสายใหม่ไหม
อ๋อสิบโมงกว่าแล้วครับสายแล้วครับพี่ <laughs> หยอก
เองเป็นคนตลกอะน้อง
ผมหยอก หยอกพี่ครับ
สายใหม่ไหมครับถุงละยี่
ถุงละยี่
สิบถุงร้อยแปดสิบ
โอ้โห
ปกติพี่ขายสิบถุงสองร้อย
โหพี่
พี่ลดให้ยี่สิบน้องอย่ามาต่อกันเลยวันนี้พี่เดินมาต้องนานแล้ว
ลดลดลดให้หน่อยได้ไหมพี่
น้องตั้งแต่เช้าเนี่ยพี่ยังไม่ขายใครนะ
อย่าว่าแต่พี่เลยตั้งแต่เช้ามามีคนมาขายผมตั้งเยอะผมยังไม่ซื้อใครเลย
เองนี่มันใจจริงๆนะ
ผมใจถึงอยู่แล้วเอาพี่ช่วยกันหน่อยแล้วกัน
พูดตรงนะเองอย่าไปบอกใครพี่ไม่เคยให้ใครนอกจากเอง หนึ่งเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดสิบอะ
น้องเอ้ย ห้าบาทสิบบาทเองมาต่อพี่เองมาต้องห้าคน
น้ารู้ไหมเนี่ยนี่ผมมาไกลเนี่ยนี่ผมมาจากกรุงเทพนะ
อ่ะ
น้ารู้ไหมเนี่ยผมอยู่แถวไหน
แถวไหน
ผมอยู่แถวสะพานใหม่
เฮ้ย
อีกนิดนึงก็สายไหมผมไม่ต้องง้อสายไหมน้าด้วยเนี่ย
แล้วเองรู้ไหมพี่อยู่สายไหมแต่พี่มาขายบางแสน
เฮ้ยเฮ้ยน้านี่คนจริงว่ะ
เองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
เอางี้ดีกว่าพี่เอาตรงๆเลยร้อยหกสิบอะ
โอ้โห น้องเอ้ยพี่ขอสุดๆเลยพี่ขอสุดๆเลยนะสุดๆเลยนะ สิบถุงร้อยหกห้าพี่ขออีกห้าบาท
สุดท้ายแล้วนะ ถ้าเอาก็เอาถ้าไม่เอาก็เดินไปเลยสิบถุง ร้อยหนึ่ง
เอาไป
เฮ้ย
เองกล้าต่อนะกล้าให้
น้ากล้าให้ผมก็กล้าซื้อผมเหมาหมดเลย ผมให้พันหนึ่งเลย
โอ้โหน้าไม่มีทอนนะเก้าร้อยน้อง
ไม่ต้องทอน
เฮ้ย
น้าเป็นคนจริงคนใจลดได้ก็ลดลดไม่ได้ก็ไม่ลด
ไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอน
งั้นเองเอาไป แหมเอ้ยให้ต้องพันหนึ่งแล้วมันต่อที่ทำไมเสียเวลาที่ผาย